เม เหมือนยายราณีจะรู้แล้วว่า ว่าฉันเป็นน้องสาวพี่พิมพ์ดาว หมายความว่ายังไง จะรู้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แกลืมแล้วเหรอ ว่าคอลเลกชันนางนั่นมันเยอะแค่ไหน แค่สืบชั่วโมงเดียวก็รู้แล้วมั้ง แล้วแกจะเอายังไงต่อ เราควรจะทำยังไงกันดี แกไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก ฉันพอจะมีวิธีอยู่บ้าง แต่แกนะสิต้องระวังตัวนะ อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวเข้าใจไหม ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันเอาตัวรอดได้หายห่วง อีกอย่าง ทำไมเขาต้องมาทำร้ายฉันด้วยล่ะ ก็เพราะแกเป็นเพื่อนสนิทฉันไง เพราะงั้นระวังตัวไว้ดีที่สุด อย่าประมาทเด็ดขาด โอเคเข้าใจแล้ว ต่อไปฉันจะระวังตัวให้มากขึ้นกว่านี้
Yabasane. Happy Apollo Chopper.
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะครับ
แกจะกลับยัง จะให้ฉันนั่งรถไปส่งแกที่บ้านไหม ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกน่า วันนี้แกก็เหนื่อยมามากพอแล้ว รีบกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ งั้นถ้าถึงบ้านแล้ว แกโทรมาบอกฉันด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับน้องลดา เดี๋ยวพี่จะไปส่งให้ถึงหน้าห้องเลย
ใครบอกพี่คะ ว่าเมย์จะกลับด้วย เมย์จะกลับคนเดียวต่างหาก กลับบ้านกับพี่สิงห์แหละดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแกมาก นะเมย์ ขอร้องล่ะ
นั่นสิ ทำไม ว่าหวั่นไหวหรือไง
เปล่าสักหน่อย กลับก็กลับสิ ใครเขาจะกลัวหวั่นไหวกัน ฝากด้วยนะคะพี่สิงห์ เอาให้ชัวร์แล้วค่อยกลับนะ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วง ว่าแต่น้องชายพี่ไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมปล่อยให้แฟนห่างสายตาได้
เล่นสนุกหนำใจหรือยังคะ จะพอได้หรือยัง
เล่นอะไรของคุณ นี่คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า
ก็แค่จะสร้างกระแสแฟนขึ้นมา เพื่อที่จะให้ฉันเสียหน้า ตามหึงตามห่วงเรื่องแค่นี้ คุณคิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ
ผมว่าคุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วแหละ ตั้งแต่แรกที่เรามีกระแสเริ่มจิ้นกัน ผมก็อึดอัดจะแย่ ไม่ได้ชอบเลย ที่เป็นข่าวพวกนั้นกับคุณ ส่วนเรื่องแฟน ผมกับเธอเรารักกันจากใจจริง เพราะงั้นคุณก็ช่วยเข้าใจ แล้วก็เลิกยุ่งกับผมสักทีเถอะ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าระหว่างที่เราถ่ายงานด้วยกัน คุณจะไม่หวั่นไหวกับฉันเลย
เก็บของเสร็จหรือยัง เรากลับบ้านกันเถอะพลอยเหนื่อยแล้วใช่ไหม คงจะอยากรีบพักผ่อน
ใช่ค่ะ พลอยเหนื่อยแล้ว เรารีบกลับกันเถอะ ว่าแต่ตะกี้ คุยอะไรกันเหรอคะ
เรื่องเรื่อยเปื่อยนะ แต่พี่ว่าดูไม่ค่อยชอบมาพากล เพราะงั้นเราต้องระวังให้มากขึ้นกว่านี้นะ
พลอยน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่พี่นี่สิ เข้ามายุ่งเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจนได้ เลยพลอยตกอยู่ในอันตรายไปด้วย
ไม่ใช่เรื่องไม่เป็นเรื่องสักหน่อย เรื่องของพลอยก็เหมือนเรื่องของพี่ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะ พี่ไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ รักกันดีเหลือเกินนะ ฉันล่ะทนดูไม่ไหว
ช่างเถอะ คงจะหวานกันได้อีกไม่นานหรอก รูปที่ฉันให้แกถ่าย มันใช้ได้หรือเปล่า
ได้ซะยิ่งกว่าได้อีก รับรอง พวกนั้นอยู่ไม่เป็นสุขแน่
คืนนี้ก็ปล่อยรูปเลย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าจะเล่นบทรักกันได้อีกนานแค่ไหน
แกรอดูข่าวสนุก ๆ ได้เลย แกรู้สึกหรือเปล่า ว่ายายราณีนางเงียบแปลกๆ แถมงานก็มาบ้างไม่มาบ้าง ฉันก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกัน ตั้งแต่ถ่ายละคร นี่ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
Verinoy,
แต่นางก็ดูเงียบไปเลย
Hueva, Parsakong,
หรือว่ากำลังวางแผนแอบทำอะไรอยู่
Boing, Swarspagatuni, Swabi, Ah,
ระดา แกดูนี่สิ
Vergaba,
ฉันว่าแล้ว เห็นเงียบไปแปลกๆ
ด่วน ลูกหลุด คู่จิ้นดารามาแรง นัวเนียกันกลางวันแสกๆไม่กลัวใครเห็นเลยเหรอคะท่านผู้ชม
เหมือนว่าข่าวมันจะออกมาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ แต่ทำไมฉันถึงไม่เจอข่าวนี้เลย เหมือนว่าทางพี่ธันวาจะปิดข่าวอย่างสุดชีวิตเลย คงจะไม่อยากให้แกเห็นมั้ง กลัวจะรู้สึกไม่ดี งั้นก็แปลว่า แกเห็นข่าวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเหรอ แล้วทำไมแกไม่ยอมบอกฉัน ขอโทษจริงๆนะพลอย พี่ธันวาขอร้องฉันมาอีกทีน่ะ ว่าอย่าบอกเรื่องข่าวนี้กับแก เดี๋ยวเขาจะรีบจัดการข่าวเรื่องนี้เอง ไม่น่าล่ะ ช่วงที่ไปถ่ายละคร คนในกองถึงได้มองหน้าฉันแปลกๆ ยายเมย์แกเนี่ยนะ แทนที่จะอยู่ข้างฉัน กลับไปช่วยคนนอกปกปิด แกก็รู้นี่ ฉันปฏิเสธพี่ธันวาได้ที่ไหนล่ะ ว่าแต่แกคิดว่าข่าวนี้มันแปลกๆไหม ก็คงจะหาเรื่อง แต่งเรื่องทำข่าวขึ้นมาเองแหละ คงจะอยากให้ฉันกับพี่ธันวาทะเลาะกัน แต่ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอก เพราะฉันรู้ว่านี่มันคือแผนไง เพื่อนฉันนี่มันฉลาดจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วอะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวมาทำแป๊บนึง แกจะกินอะไรไหม งั้นฉันขอเหมือนเดิมแล้วกัน รีบซื้อรีบกลับมาล่ะ จะได้มาเมามอยกันต่อ โอเค เดี๋ยวฉันรีบไปรีบมา
Wish. Nova Blue? Arfana.
กว่าจะว่างสักที ไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้ว ขอเช็ครูปลูกชายสักหน่อยดีกว่า พัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงไหนแล้ว เอ๊ะ คนนี้ใครกัน ทำไมเหมือนตามมาทุกรูปเลย หรือว่า
Uh.
ว่าที่ลูกสะใภ้ฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย รับสายหน่อยสิลูกชาย นี่มันเรื่องด่วนนะ ไม่ได้จะโทรไปแซวสักหน่อย
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ กดยัง กดเลย ขอบคุณจ้า